อันนี้เป็นความจริง ถ้ามองภาพใหญ่อีกภาพหนึ่งก็คือในระดับประเทศ คนไทยเนี่ยเสียชีวิต 70% มาจากกลุ่มโรค NCD หรือโรคเรื้อรัง ได้แก่โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง แล้วก็โรคเบาหวาน ซึ่งเบาหวานเนี่ยจะแทรกอยู่ในโรคกลุ่มนี้ตลอดเลย คนเป็นความดันก็มีเบาหวานด้วยนั้นคนไทยเสียชีวิตจากโรคกลุ่มนี้ กลุ่มที่มีเบาหวานอยู่ด้วยเนี่ยประมาณ 70% เยอะกว่าอุบัติเหตุนะครับ เยอะกว่าอะไรทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นถามว่าเบาหวานทำให้ตายเยอะไหม ต้องตอบว่าเยอะมาก สโลแกนของสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยเนี่ยใช้คำว่าเพียงรู้และเข้าใจ ถ้าเรารู้จักโรคเบาหวานและเข้าใจมันเนี่ยมันจะป้องกันโรคเบาหวานได้ ถ้าจะให้ผมทำนายอนาคต 20 ปีข้างหน้าผมขออนุญาตย้อนหลัง 20 ปีที่ผ่านมาก่อนดีกว่า ตัวเลขง่ายๆเนี่ย 20 ปีที่แล้วเนี่ยคนไทยเป็นเบาหวานประมาณ 2% กว่า อันนี้เป็นการสำรวจเมื่อปี 2557 คนไทยเป็นเบาหวานประมาณ 9% ซึ่งพอคำนวณเป็นตัวเลขประชากรแล้วเนี่ยมันประมาณ 5 ล้านคน มันเพิ่มขึ้นประมาณ 1 ล้านคนในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมพยากรณ์ต่อไปในอนาคตเนี่ยก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งเวลาเราดูเนี่ยเราพบว่าสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นตามความชุกของเบาหวานเนี่ยจริงๆมันเพิ่มนำก็คือความอ้วนนั้นคนไทยเนี่ยอ้วนขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยเป็นเหตุให้ว่าทำไมพออ้วนขึ้นเบาหวานก็เลยเพิ่มขึ้นตามนั้นถ้าถามผมจริงๆว่าอนาคตเบาหวานจะเพิ่มไหมผมคาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้น ผมจะพูดเฉพาะเบาหวานชนิดที่2นะครับสาเหตุมันมีองค์ประกอบ2อันหลักๆอันแรกสุดเนี่ยก็คือเรื่องของความอ้วนก่อนก็คือพฤติกรรมที่ทำให้คนเราเนี่ยอ้วนขึ้นทีนี้พออ้วนขึ้นแล้วเนี่ยหมายความว่าร่างกายเนี่ยต้องการเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้นเวลารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยตับอ่อนจะต้องสร้างอินซูลินเข้ามาช่วยให้เอาน้ำตาลไปใช้ก็คือว่าเมื่อถูกบังคับให้ทำงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยตับอ่อนมันก็ไม่ไหวอันที่2ก็คือมีพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สามารถ compensate หรือว่าเอาชนะไอ้น้ำตาลที่สูงขึ้นเรื่อยๆได้ก็เลยเกิดโรคเบาหวานขึ้น อันนี้เป็นความจริงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะมันต้องมีพันธุกรรมเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วยแต่บางครั้งเนี่ยมันยากมากที่เราจะไประบุว่าใครมีพันธุกรรมเป็นเบาหวานบางทีคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เป็นนะแต่ย้อนกลับไปหลังปู่ย่าตายายเราอาจจะเป็นก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครบริโภคเกินความจำเป็นอย่างเช่นเราคนปกติอย่างเราผู้หญิงผู้ชายเนี่ยต้องการอาหารประมาณ 1,500 แคลอรี่ต่อวันแต่ว่าพอทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยต้องไปแถมด้วยของหวานหรือของที่ให้พลังงานเกินความจำเป็นคนชอบถามนะครับว่าทานชาไข่มุกแล้วทำให้เป็นเบาหวานหรือเปล่าเราต้องไปดูก่อนว่ากิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยเป็นคน active ไหมออกกำลังกายกระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลาหรือว่าทำงานนั่งโต๊ะดูคอมดูอะไรตลอดเสร็จแล้วพอทานข้าวปกติแล้วสมมติว่าได้ 1,500 แคลอรี่แล้วเราไปทานชาไข่มุกหรือเครื่องดื่มหรือของหวานที่เกินความจำเป็นยกตัวอย่างนะครับชาไข่มุกเนี่ยอาจจะมีแคลอรี่หรือพลังงานตั้งแต่200จนกระทั่งถึง400แคลอรี่ต่อแก้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทานเข้าไป400แคลอรี่ต่อแก้วเนี่ยมันก็เกินไอ้ที่เราให้เข้าไปแล้วนี้พอเกินไปแล้วเนี่ยไปไหนมันก็ไปสะสมเป็นไขมันในร่างกายทำให้เราอ้วนขึ้นหรือพอน้ำตาลเข้าไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตับอ่อนจะต้องทำงานหนักขึ้น หนักขึ้นเพื่อเอาชนะน้ำตาลในเลือดที่สูง เพราะนั้นก็เป็นการโหลดให้ตับอ่อนเราทำงานมากขึ้น พอมากขึ้นปุ๊บตับอ่อนก็จะเสื่อมก็จะเกิดเบาหวานเร็วขึ้น ปัจจุบันเราพบว่าคนเป็นเบาหวานที่อายุน้อยลงเรื่อยๆ แต่ก่อนเราจะพบว่าคนเป็นเบาหวานเนี่ยคือผู้ใหญ่หรือไม่ก็ผู้สูงอายุ แต่ปรากฏว่าตอนนี้วัยทำงานเป็นเบาหวานอยู่ประมาณ 2 ล้านคน เพราะว่าเหตุหนึ่งก็คือเขาเปลี่ยนลักษณะงานทำงานที่เคลื่อนไหวน้อยลง แล้วก็บริโภคอาหารที่เกินความจำเป็น หรือเกินความต้องการของร่างกาย เมื่อเกินมันไม่มีทางออกนะครับ น้ำตาลมันก็จะอยู่ในกระแสเลือด เพราะว่าโรคเบาหวานนี่คือโรคที่มีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดเกินระดับที่เหมาะสมกับร่างกาย พอน้ำตาลในเลือดเกินปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปสะสมและทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนหรือภาวะแทรกซ้อนตามมา กรณีที่บอกว่า <laughs> ทานวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปวิ่งค่อยไปเผาผลาญเนี่ยไม่แก้ไขนะครับ คือทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันสะสมเลย จะมาบอกว่าวันนี้ทานสัก2แก้ว หรือว่ากินขนมหวานสักชิ้นใหญ่ๆสัก1ชิ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยวิ่งอันนั้นไม่ช่วยป้องกันเบาหวานนะครับ ทานเข้าไปแล้วพลังงานเกินแล้วเริ่มกระบวนการสะสม เริ่มกระบวนการก่อโรค แต่ประเด็นสำคัญของการบริโภคอาหารที่หวานถึงแม้จะไม่ได้ให้พลังงานก็ตามที ตัวอย่างน้ำตาลเทียมหรืออะไรเนี่ยนะครับ คือไม่ได้ทำให้เขาเป็นเบาหวาน แต่มันอาจจะทำให้เขาติดหวานได้ การติดหวานนี่เป็นเหตุสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถหาน้ำตาลเทียมหรือว่าความหวานทดแทนได้เสมอไปหรอก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราติดหวานปุ๊บเราไปทานก๋วยเตี๋ยว1ชาม ถ้าคนที่เขาไม่ติดหวานเนี่ยเสิร์ฟมาอย่างไรแม่ค้าทำให้อย่างไรก็เท่านั้น แต่ถ้าคนติดหวานเนี่ยต้องเติมน้ำตาลอีก 2-3 ช้อนเลยเพราะเขาติดหวาน บางทีเราไปร้านทั่วๆไปเราจะไปหาขอน้ำตาลเทียมขอไอ้นู่นไอ้นี่หน่อยคงจะไม่มีครับในตลาดทั่วๆไป เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็คือตัวมันเองอาจจะไม่ได้ก่อโรค แต่ว่าจะทำให้เกิดภาวะติดหวานได้และทำให้ไปทานอาหารอื่นแล้วต้องการความหวานมากขึ้นและน้ำตาลก็จะเกิน คนที่เริ่มเป็นเบาหวานมาใหม่ๆเนี่ยถ้าปรับพฤติกรรมเหล่านี้แล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้ในคนที่เป็นเบาหวานแล้วอ้วนเนี่ยบางคนหายจากเบาหวานไม่ต้องใช้ยามีงานวิจัยในอังกฤษยืนยันชัดเจนว่าคนที่ควบคุมตัวเองดีแล้วก็อ้วนและลดน้ำหนักและเป็นเบาหวานมาไม่นานสามารถหายจากเบาหวานได้โดยไม่ต้องทานยาเลยถ้าเขาควบคุมน้ำหนักตัวได้เป็นอย่างดีจึงถือว่าการควบคุมอาหารและออกกำลังกายเนี่ยเป็น step แรกของการรักษาเลยทีนี้พอมาถึง step ที่2เรื่องของยาเนี่ยมันก็จะมีแนวคิดในการรักษาโดยใช้ยาก็คือทำให้ร่างกายเนี่ยเอาน้ำตาลไปเผาผลาญได้ดีขึ้นนั้นคุณหมอก็จะเลือกยากลุ่มเนี่ยจะดูว่าคนไหนต้องการใช้ยาชนิดไหนเขามีความอ้วนไหมเขามีโรคหัวใจอะไรไหมหรือเขาเป็นเบาหวานมานานคนไข้เบาหวานจริงๆตอนเริ่มต้นเนี่ยอาจจะใช้ยารับประทานได้แต่ถ้าเกิดเขาเป็นเบาหวานมานานจริงอย่างที่เราคุยกันตอนแรกว่าเป็นเบาหวานตอนเริ่มต้นเนี่ยตับอ่อนเสื่อมไปประมาณ 50% แล้วนี่ถ้าเกิดเป็นเบาหวานมานานหรือเป็นแล้วควบคุมได้ไม่ดีตับอ่อนทำงานหนักตับอ่อนก็จะเสื่อมลงไปเรื่อยๆเซซะว่าประมาณ 5% ต่อปีงั้น10 ปีเขาก็จะเสียไปอีก 50% ตั้งต้นมีอยู่50 10 ปีก็เสียไปอีก 50% ก็คือการทำงานของตับอ่อนเรียกว่าศูนย์เลยเพราะนั้นก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เป็นเบาหวานมาระยะหนึ่งแล้ว control หรือควบคุมน้ำตาลในเลือดไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องใช้อินซูลินเข้าไปทดแทน ผมต้องเรียนตรงๆว่าบางครั้งเนี่ยแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์เองเนี่ยมีเวลาพบกับคนไข้เนี่ยไม่มากเท่าที่ควร ผมใช้คำว่าไม่มากเท่าที่ควร ด้วยปริมาณคนไข้ที่เยอะหรืออะไรก็แล้วแต่หรือภาระงานเนี่ยเราพูดว่าเป็นเบาหวานเนี่ยเพียงรู้และเข้าใจ เพราะฉะนั้นโรคนี้จะต้องอธิบายกันให้เข้าใจต้องเกิดการเรียนรู้ถึงจะนำไปปฏิบัติตัว ไม่ว่าจะในเชิงป้องกันหรือว่าเชิงรักษาก็ตามทีนั้นเราต้องหาช่องทางอื่นที่มาช่วยให้คนไข้หรือประชาชนเนี่ยรู้และเข้าใจโรคเบาหวานได้จึงสร้างแพลตฟอร์มอันนี้ขึ้นมาคำว่าแพลตฟอร์มอันนี้ก็คือว่าเป็นคล้ายๆบทเรียนเลย แล้วก็สำหรับคนที่เป็นเบาหวานเองเนี่ยมีความรู้ผิดๆบางประการ หรือความรู้ที่ยังไม่ลึกซึ้งเรื่องการควบคุมอาหารการออกกำลังกาย หรือการใช้ยาตกลงมันต้องใช้ยังไงแน่ ต้องฉีดอินซูลินหรือเปล่า ฉีดอินซูลินนี่คือวาระสุดท้ายแห่งชีวิตหรือไม่ อย่างนี้เป็นต้นเข้าไปในนี้เราจะสอนเรื่องเหล่านี้ หรือว่าฉีดยังไงให้ถูกต้อง แพลตฟอร์มอันนี้นะครับจำง่ายๆ T2DM อันนี้คือ Type 2 Diabetes Mellitus นี่ชื่อเต็มของโรคเบาหวานเราเรียกว่า T2DM แล้วตามด้วยอินซูลิน อินซูลินก็คือที่ผมคุยเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าร่างกายต้องใช้อินซูลินในการควบคุมเบาหวาน เพราะฉะนั้นก็เป็น T2DM อินซูลินแล้วก็ .com สำหรับเว็บไซต์ T2DM มันเป็นเว็บไซต์ที่สะดวกเข้าได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยแพลตฟอร์มอะไรก็ได้จะใช้มือถือใช้คอมพิวเตอร์ใช้แล็ปท็อปไม่แบ่งค่ายนะครับเข้าได้ตลอดเวลา